เฮโยสวัสดีครับ พวกผม Pmc Fighter นะ วันนี้ก็อยู่กับ clan คาเงโร่ส่วนของสาย Dauntless Dive Dragon ผสม Dragonic Blade Master โซเอนแล้วก็ผสม Dragonic Waterfall เนาะก็ผสมแม่งทุกอย่างเลยขี้เกียจทำทีละคลิปเท่าที่ลองเล่นมาผม Waterfall ล้วนไม่โหดกาก หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ผมเล่นไม่ขึ้นแล้วกันให้เป็น Waterfall ล้วนท่าปิดมีท่าเดียว เลยผสมโซเอนมาด้วยก็ topic ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ drive check มหาโหดเนาะเพราะว่าเราจะ drive check กัน 6 ครั้งเลยนะครับผมทำยังไงเหรอ ก็จะเป็น Dauntless Drive ไลแรก ส่วนไลท์สองจะเป็นโซเอนที่ call Vision Token นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีท่าปิดลับอย่าง Dragonic Waterfall ก็มังกรหิวลาบหิวน้ำตกมาแหละว่ากันไป ก็คลิปนี้ครับผมขอความร่วมมือนะ การุณาดูให้จบนะขอร้อง ก็ถามทุกคลิป ก็ส่วนใหญ่มีคนถามทุกคลิปว่าใช้ของจากบล็อกไหน ซึ่งแน่นอนนะว่าผมไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์ไม่ไหวหรอก เพราะแต่ว่าผมก็พยายามพูดนะว่าของชุดนี้ใช้มาจากบล็อกไหน หรือถ้าใคร ดูไม่ทันจริงๆ หรือไม่ได้ตั้งใจฟังผมจริงๆ ก็สามารถ pause คลิปตอนผม insert การ์ดให้ดูก็ได้ ที่มุมซ้ายล่างของรหัสการ์ดจะมีระบุไว้อยู่เนาะว่าใช้ของจากบล็อกไหน ก็ขอความร่วมมือนะเห็นใจ PMC ด้วยครับผม ไม่อยากเสียความรู้สึกกันเนาะก็ไปรับชมในส่วนของ Deck Profile และ Combo Test กันเลย มาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกเลยก็จะเป็นของโบราณกับชุด BT02 เนาะกับ Dragonic Waterfall ครับผม ความสามารถก็คือ Auto Vanguard เมื่อลงสนามเลือก retire rear guard เกรด2จะสูงกว่าของคู่แข่ง1ใบ เป็น skill ที่แบบดูเฉยๆมากเนาะแต่ตอนช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็ Auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast 1การ์ดเกรด3จนจบการต่อสู้ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000 และ1 critical และคู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call การ์ดที่เขาสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้นั่นเอง ก็เป็นท่าห้ามพิทักษ์เนาะก็สมัยก่อนแบบยังไม่มี BT อะไรมาใหม่ๆ เหมือนสมัยเนี้ยมันแรงมากๆเลย ก็ใส่ไว้ใบเดียวพอเอาเป็น surprise shot เนาะ แล้วก็ตัวหลักของเราวันนี้ก็จะเป็น Dragonic Blade Master Soen นะครับผม ก็ความสามารถก็คือ Continue Vanguard ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้และ Vision Token ทั้งหมดจะพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ก็สามารถทำให้ Vision Token เนี่ยตี 10,000 ได้นั่นเอง อย่าลืมนะ Vision Token เนี่ย twin drive ได้ด้วย แล้วก็ Active Vanguard Once per turn ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือ 2 ใบ call Vision Token 1 ใบลงช่อง rear guard retire Vision Token ใบนั้นเมื่อจบ turn นั้น และถ้าบนช่อง rear guard คุณมี Wyvern Strike โดฮาและ Wyvern Strike เกียรันอยู่ retire rear guard คู่แข่งทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ระบุไว้ว่า Vision Token คือเกรด3พลัง 13,000 1 Critical และสามารถ twin drive ได้นั่นเอง ก็เหมือนร่างแยกเนาะเป็นเพลิงมายานะครับผม แล้วก็เกรด 3 อีกตัวหนึ่งก็เป็น key หลักของ deck กับ Dauntless Dive Dragon นั่นเอง ก็สำหรับใครที่รู้ skill ของ Dauntless Dive Dragon อยู่แล้วก็สามารถข้ามเป็นส่วนของเกรด 2 ได้เลย อันนี้สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ skill ของ Dauntless Dive Dragon มี 3 skill skill แรก auto vanguard เมื่อจบการสู้ที่คุณ Drive Check พบ normal unit 2 ใบหรือมากกว่า rear guard แถวหน้าของคุณ 1 ใบพลังเพิ่มขึ้น 10,000 จนจบ turn จะดูไงเป็น normal unit นะ normal unit ก็จะดูตรงนี้เลย ตรงหัวพลังเนี่ยแหละตัวรูปดาบ แล้วก็ auto vanguard once per turn เมื่อจบการสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี ถ้าคุณมีการ์ดในมือ 4 ใบหรือมากกว่า ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือ 3 ใบ stand unit นี้ และ drive ไม่ลบด้วยนะครับผม เป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ auto เมื่อถูก ride ทับ เลือก vanguard คุณ 1 ใบจนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ auto ทั้งหมดของการ์ดใบนี้ยกเว้นความสามารถนี้นะครับผม ก็เรียกว่าโซเอนจะตี 2 ครั้ง แล้วก็ Vision Token จะตีอีก 1 ครั้ง จะเป็น 6 Drive Check ในการโจมตีครั้งนั้นนะครับผม ก็ใส่ไว้เท่านี้เลยสำหรับเกรด 3 ต่อไปที่เกรด 2 กันเลย เกรด 2 ใบแรกก็จะเป็นนะครับ Break Blaze Dragon จาก BS 10 ของเรานั่นเอง Break Blaze ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี ถ้าใน turn นี้เคยมี rear guard ของคู่แข่งถูก retire ค่า cost คือ retire unit นี้และจั่วการ์ด1ใบ ก็การตี hit rear guard ก็นับเป็น 1 การ retire เนาะ แล้วก็ auto เมื่อถูก ride ทับเลือก rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับผมจะได้จั่วการ์ด1ใบ ก็เป็น mini break เนาะก็ติดไว้เลย 4 ใบกับ Break Blaze Dragon แล้วก็ key หลักของ Blade Master จะขายไม่ได้ผมกับ Wyvern Strike โดฮานั่นเองครับผม โดฮามาจากชุดของ BT ใช่ไหมไม่ใช่เป็น EB 07เนาะรู้สึกจะหน้ากล่อง Dragonic Overlord DN ถ้าจำไม่ผิด skill ก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 1ค้นหา Wyvern Strike เกียร์รันจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด ก็สามารถเป็นตัวรีดกองการ์ดได้ผมก็นานๆที่จะเจอ unit clan คางเงโร่ที่สามารถรีดกองได้เนาะ แล้วก็ continue rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard คู่แข่งจะไม่สามารถทำการ call normal unit จากมือลงช่อง guardian ได้นั่นเอง ก็นะครับผมเป็นตัวที่หนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เวลาโจมตีไม่เอา normal เพิ่มอุปสรรคในการป้องกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ของเสริมของ Blade Master ก็จะเป็น Dragon Dancer ฟาจานะครับผมมาจากชุดBT08 หน้ากล่อง Dragonic Blade Master โซเอน ความสามารถคือ Continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard พลังเพิ่มขึ้น 5,000 แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนามดู top deck 5 ใบของเรา แสดงไวเวอร์สไตโดฮาหรือไวเวอร์สไตเกียรันไม่เกิน 1 ใบจากในนั้น และนำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะแต่ถ้าเอาให้คุ้มก็คือต้องเลือกโดฮานั่นเองผม เพราะว่าโดฮายังไงก็หาเกียรันลงสนามได้นั่นเอง ก็ใส่ไว้เท่านี้สำหรับเกรด2ต่อไปที่เกรด1กันเลย เกรด1ใบแรกผมก็จะเป็นของใหม่จาก VS 10 อีกแล้วกับDragon Knight He Shut นะครับผม ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1และ soul blast 1เป็นค่า cost จั่วการ์ด1ใบเลือก rear guard แถวหลังคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น ได้จั่วก่อนแล้วค่อย retire เนาะเป็น skill ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ auto เมื่อถูก ride ทับดู top deck 5ใบของเราแสดงเกรด3หรือสูงกว่าจากนั้นไม่เกิน1ใบและนำกลับขึ้นมือสำหรับกองการ์ด ก็เป็นตัวเปิด5 3ไปไกลๆเนาะก็แต่ต้อง ride ทับ แล้วก็ของที่จำเป็นสำหรับสาย Blade Master ก็จะเป็นใครไม่ได้คงกับ unit ใบนี้กับไวเวอร์สไตล์เกียรัน ความสามารถก็คือ Continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้พลังพื้น 5,000 เป็นตัว boost 13,000 และโจมตีพลัง 13,000 แล้วก็ auto rear guard เมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ไวเวอร์สไตล์โดฮา counter blast 1จั่วการ์ด1ใบและ soul charge ก็บังคับ boost ให้กับโดฮาที่เป็นเกรด2เนาะได้จั่ว1และ soul charge แล้วก็ตัววนของกับ Dragon Dancer โซจานะครับผม BT08 มาคู่กับฟาจาส่วนในส่วนของเกียรันมาคู่กับ EB07 กับโดฮาโอเค อย่างนี้เนาะอันนี้ถือว่าบอกเลยนะว่าใช้ของจากชุดไหนมั่ง อย่าให้ผมเห็นถามในคลิปนะว่าใช้อะไรมั่ง แล้วก็ skill ของโซจะบอกว่า auto rear guard เมื่อลงสนาม ค่า cost คือ soul blast 1นำไวเวอร์สไตล์โดฮาและไวเวอร์สไตล์เกียรันกี่ใบก็ได้จาก drop zone กลับเข้ากองการ์ดและสลับกองการ์ด unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ตามจำนวนการ์ดถูกนำกลับเข้ากองการ์ดด้วยความสามารถนี้จนจบ turn ยิ่งมีโดฮาและเกียรันใน drop zone เยอะ แล้วเอากลับเข้ากองเยอะพลังจะบวกเยอะตามนั่นเอง ก็ใน list นี้มีอยู่ 7 ใบเนาะก็จะบวกพลัง 35,000 เป็น boost หมื่น boost 43,000กับโจมตี 43,000 นั่นเอง แต่ใครมันจะบ้าที่เอากลับไปตั้ง 7 ใบ แล้วก็ตัวเกรด1ใบสุดท้ายก็จะเป็น Lava Flow Dragon นะผม หน้าเก่าหน้าเดิม ก็สามารถ continue van rear ใน turn คุณ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่งพลังเพิ่มขึ้น 5,000 เปิด 5 R3 ช่างหัวมันนะข้ามไปก็ใส่ไว้เท่านี้สำหรับเกรด1ต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลย มา Trigger Set นะครับผมผมก็จะเริ่มในส่วนของตัวเริ่มก่อนละกันก็เป็นไวเวิร์นคิดลักเลอร์ก็ตัวเริ่มติดธีม Blade Master เนาะความสามารถประถูกไรทับตัวหนึ่งถ้าไปกาคู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่าได้รับ1 Quick Shield Heal Trigger Mother of Dragon นะผม Heal Trigger ติดธีม Blade Master ก็ยังคงใส่เนาะกับสำหรับ draw ความสามารถพิทักษ์กับไวเวิร์นการ์ดบารี่แล้วก็ draw ธรรมดากับ โทซาฟีไรดราก้อนชื่ออะไรวะ โทซาฟีไรดราก้อนนะชื่อลิ้นพันครั้งหน้าฉันจะไม่เอาใส่แล้วเรียกชื่อยากใส่เดซเจมคัมบังเคิลง่ายกว่า Critical Trigger ติดตีมผมกับ Angry Horn Dragon 4 ใบ แล้วก็ จอมเวทมังกรปีศาจรักชานั่นเอง ก็ Trigger Draw Trigger เนี่ยจะลดลงมาใบหนึ่งเนาะแต่ก็ยังจำเป็นอยู่ในการเล่น คือ deck นี้ twin drive ค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะคืออย่าว่าแต่ twin drive เลยเขาเรียกว่า 6 มันตีตั้ง6 drive ถ้าเกิดว่าเรา ride โซเอ็นทับในส่วนของ Dauntless Drive Dragon มันก็จะกลายเป็นการโจมตี6 drive check ถ้ารวมกับ Vision Token ก็จะประมาณนี้สำหรับ Trigger Set ต่อไปไปที่ Combo Test กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคย ผมทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมตามที่ผมขึ้นรายชื่อไว้เลย ขอบคุณที่สนับสนุนและอยู่กับ PMC มาโดยตลอดนะฮะ ก็เริ่มในบทบาทของ Player 1 และรอบนี้ผมจะไม่ลืมเอา Quick Shield ขึ้นมือละ <laughs> โทษที ถ่ายคลิป footage ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 2 โอเค Stand up Vanguard Wyvern Hit Luckler Stand Draw Ride ครับผม Dragon Knight He ชัดจั่วการ์ดหนึ่งใบเอา Quick Shield ออกไปฮะ เดี๋ยวหยิบขึ้นมือ ไม่เอาดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่าเท่จากโชว์ไอคอนคางเโร่ฮะ ทีนี้ก็ผ่าน turn คู่แข่งตีมารับ damage เล่น damage check ไม่มี trigger เริ่ม turn stand draw Ride ต่อครับผมกับBreak Blaze Dragon Call Wyvern Strike โดฮาหนึ่ง counter blast นะ Superior Call เกียรันจากกองการ์ด สมมติให้ว่าคู่แข่งไม่มี unit อยู่บนสนามเนาะไม่มี rear guard เลยแหละ บวก5,000ให้กับโดฮาเดี๋ยว นี่เอาเข้า frame เอาอุปกรณ์ก่อน ทีนี้ก็ Battle Phase นะ เอา Break Blaze โจมตีก่อนก็ได้ 10,000 Drive Check Heal Trigger พลังให้กับโดฮาฟื้นฟู damage โดฮาโจมตีให้ผม พลังตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่วะบวกไป10,000 9บวก8 17 17บวก5 22 22บวก10,000 32โคตรแรง คู่แข่งตีมารับ damage เล่นเนาะ dam หนึ่งไม่มี2 draw trigger จั่วหนึ่ง เริ่ม turn stand and draw ก็ ride แรกก็จะเป็น ride ครับผม Dauntless Drive Dragon Imaginary Gift Force 1 นะผม ผมให้กับช่องนี่เลย โดฮาเกียรัน แล้วก็ skill ของ Break Blade นะผมทำการ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ทีนี้สมมติให้คู่แข่งมี rear guard 0ใบ พลังของเกียรันเพิ่มขึ้น 5,000 เดี๋ยวซิมือมีอะไรเล่น call เป็น Lava Flow Dragon นะ เปิด 5 เกรด3 1ใบ หยิบเป็น Dauntless Drive Dragon ขึ้นมือ แล้วก็จากนั้นทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าผมทำการทิ้ง Dauntless Drive เพราะนี่คือการสาธิต ผมจะไปแบบเร็วๆ ง่วงนอน โอเค Battle Phase นะ Dauntless Drive Dragon โจมตี ตีแบบไม่ boost ก่อนก็ได้เนาะ turn แรก 13,000 twin drive first check ไม่มี second check คีครับผม ผมให้คีกับพลังกับ Dauntless Drive Dragon จากนั้น skill ดัตเลตไดผมมือเป็น4ใบหรือมากกว่าทิ้งมือ3ผมทิ้งเป็น โดฮาทิ้งเป็นคริแล้วก็เป็นลาวาโฟลดากอนนะครับผม stand up ดอลเลตไดฟ์ดากอนดอลเลตไดฟ์โจมตี สมมติให้มี rear guard มากกว่าบวก5,000นับพลัง13 2เป็น26 26บวก10,000 36 2 cri twin drive first check ไม่มี second check draw trigger ครับผมพลังให้กับโดฮาจั่วการ์ด1ใบ ไม่รู้นะมีใครคิดเหมือนผมไหมตั้งแต่ใส่ดาเลตไดดากอนไว้ใน deck การ drive normal 2ใบติดกันเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ออก1 normal ออก1 trig นะครับผมไม่รู้อุปทานหมู่หรือเปล่าอ่ะโดฮาโจมตีครับผม นับพลังกัน9บวก8 17 17บวกหมื่นจาก trigger 27 27บวกหมื่นจาก gift เป็น37 37บวกอีก5,000 42สมมติว่าให้ตีฮีนะ1 counter blast จั่วการ์ด1 soul charge ชาร์จไปโซจะ ทีนี้คู่แข่งตีมารับ damage เล่นเนาะ damage check 1 2ไม่มี trigger ครับผมอ่ะเรียง damage ใหม่ก่อนให้มันสวยงาม ทีนี้เริ่ม turn stand and draw Ride the Vanguard Dragonic Blademaster โซเอ็น Imaginary Gift Force 1นะครับผมให้กับ rear guard ดีไหมให้กับ vanguard เลย จากนั้น skill ของ Dauntless Drive ผมแจกความสามารถให้กับโซเอ็น จากนั้นผม skill ของโซเอ็นที่การ์ดในมือ2ใบผมทิ้งเป็นโซเอ็น แล้วก็ฟาจะ Vision Token Superior Call skill ผมถ้ามีโดฮาเกียรันบนสนามเผาสนามแข่งทั้งหมดนะ แล้วความสามารถ Continue แจกหมื่นให้กับตัวเองแจกหมื่นให้กับโทเค็นนะผม skill ของโดของเกียรันบวก5,000 skill ของลาวาโฟ5,000อ่ะโทเค็นอีก5,000ทีนี้ก็จะเป็น combo ใหญ่นะผมแนะนำว่าการโจมตีนี้ ให้โดฮาตีตัวสุดท้ายที่สุดเนาะอ่ะ Battle Phase โซเอ็นโจมตีครับผมพลัง2 33,000 twin drive first check draw trigger ครับผมส่งพลังให้กับโดฮา จุดตัวบวกหมื่นหายไปไหนหมด จั่วการ์ดหนึ่งใบ second check heal trigger ฟื้น1 damage ส่งพลังให้กับโดฮาครับผม ชาร์จโดฮาชาร์จ ทีนี้ผม skill ของดัลเลตไดทิ้งการ์ดในมือ3ใบ เป็นการสาธิตเนาะ ทิ้ง PG 3ใบค่าคอนะโคตรเท่ เวลาแข่งจริงอย่าทำแบบผมนะ นี่คือการสาธิต Stand up โซเอ็น เอาโซเอ็นโจมตีอีกรอบนึงครับผม boost ไปด้วยเลยพอตีรอบสุดท้ายแล้ว13 2 26 26 36,000 46,000 Vanguard twin drive first check ไม่มี second check ที่ครับผมให้ทุกอย่างตกกับ เกียรัน โคตรเยอะเกียรัน ให้นึกภาพเพต้าใน ROV ก็ได้เนาะกำลังชาร์จอยู่พลัง อ่ะ ให้ Vision Token โจมตีอะพลัง 23,000 twin drive first check คีย์ครับผมให้ทุกอย่างตกกับเกียร์รัน ชาร์จโคตรแรงเลยเกียร์รัน เออตัวโอตัวบวกหมื่นหมด อ่ะย้ายให้ครับผม second นะไม่มี trigger เห็นไหมขนาดใน combo test นี่ การได้ normal 2ใบจะเป็นเรื่องยากเลย โอเค เกียร์รันโจมตีให้ผมมานับพลังกัน9บวก8 17 17บวก force 27 37,000 47,000 57,000 67,000 72,000 3 cri ให้ผมไม่เอา normal ตีฮิตก็บ้าแล้ว ยังไงก็เจอ PG จบ turn นะผม Vision Token กลับกองเอกลับส่วนของ Token Zone ทีนี้คู่แข่งตีมารับ damage ได้เนาะ อันนี้สุดท้ายละ1เช็ค2เช็ค ไม่มี trigger อ่ะเริ่ม turn stand and draw ชึบ โอเค อันนี้ผมสมมุติสถานการณ์ให้เนาะ สมมุติว่าหากเมื่อกี้เราไม่ได้เล่นเป็น Direct Drive Dragon ใช่ไหม เราเล่นเป็น Direct Drive ทับ Direct Drive นะผม อันนี้สมมุติให้เป็น Direct Drive ทับ Direct Drive เนาะ ผมขี้เกียจไปรีให้ดูแล้วว่าทำยังไง อ่ะ ride Dragonic Waterfall Soul Blast ไม่ใช่ Soul Blast สกิปฟอร์หนึ่งใบ ทีนี้ทำอะไรก็ทำเลยเออโดฮา โอ้การ์ดในมือ ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มง่วงหนึ่ง counter blast หาเกียร์รัน ตีกองการ์ดนะผม โอเค เริ่ม battle phase นะ Waterfall โจมตีอะ soul blast หนึ่งการ์ดเกรด3เอาออกไป บวกหมื่นบวกคีย์ครับผม อันนี้จะเป็นพลังเท่าไหร่วะเนี่ย13,000 23,000 33,000 43,000 43,000 2 cri twin drive first check draw จั่ว second นะ ไม่มี skill ของดาเลตไดครับผม ทิ้งมือ3 1 2 3 Waterfall ลุกครับผม แล้วก็ Waterfall ตี อ่ะ ตีต่ออะทิ้ง soul blast หนึ่งการ์ดเกรด3แล้วก็บวกหมื่นบวก cri เหมือนเดิม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการเล่นในส่วนของ Waterfall ตีห้ามพิทักษ์2รอบ นั่นเอง ใช่ไหมเออ2รอบแหละ เอ๊ะ ก็มีแค่นี้ครับผมสำหรับของคาเงโร่ในส่วนของสาย ดอเลตไดดากอนผสม Dragonic Waterfall และไปไหนละอะ Dragonic Blademaster โซเอนก็เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย ง่วงนอนแล้วโว้ย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ deck profile สำหรับ clan คาเงโร่ของสายดอเลตไดดากอนผสมเบลดมาสเตอร์โซเอนผสมกับ Waterfall โอ้คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะก็หลักๆคือจะเป็นในส่วนของการเล่น ดอเลตได ทับกับ มันเสียดิจะเป็นโซเอนทับดอเลตไดดากอนเนาะเพื่อทำการโจมตีและเอา6 drive check นั่นเอง6 drive check นี่มาจากการที่โซเอนตี2รอบแล้วก็ Vision Token ตีนะครับผม ซึ่งความสามารถที่บอกว่า5 drive check เจอ normal unit 2ใบครับผม ไม่ได้บอกว่าเป็นการ์ดเรียกาศแต่เทคมันอยู่ที่ auto ช่อง van เนาะเพราะฉะนั้น ถ้ามีการ drive check เจอ normal 2ใบ skill ติดทันทีครับผม ก็อย่างแน่นอนนะครับผม ไอ้เจ้า Vision Token มันสามารถได้เช็คได้ แน่นอนว่า skill ก็สามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเอง ก็ติด Waterfall ไว้ใบหนึ่งเนาะไม่เป็นท่าปิดลับ คือจะ แนะนำนะว่าต่อไม่ว่าจะขึ้นมือหรือไม่ได้ขึ้นมือช่างหัวมันนะผม ขึ้นมือก็ถือว่าเก็บไปผมเป็นท่าไม้ตายรับ แต่ถ้าไม่ขึ้นมือก็ ช่างหัวมันเล่นเบดมาสเตอร์6 drive check เหมือนเดิมมาแหละดีละ ก็มีสำหรับประมาณนี้ผมสำหรับคางเงโร่ของเรา ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter เนาะให้คุ้มค่าเหนื่อยผมหน่อย แล้วก็ขอร้องล่ะ ดูคลิปให้จบก่อนก็ได้ก่อนถามว่าใช้ของจากบล็อกไหน ผมพูดจนปากฉีกถึงรูหูแล้วเห็นใจผมเถอะ ก็ไว้เจอกันใหม่ deck profile หน้าผมสำหรับคืนนี้ฝันดีครับ บ๊ายบาย